อ่ะผมเชื่อว่าหลายคนคงซุบซิบนินทานะฮะ เอ๊ะมันใส่เสื้ออะไรวะ ไม่ได้เสื้ออาร์เซนอลสีแดงขาวไม่ได้แมนยูไนเต็ดด้วย เสื้อทีมอะไรนะฮะ นี่คือเสื้อจากสโมสรบุนเดสลีกาเยอรมันแอร์เบไลป์ซิกนั่นเอง เป็นการตอกย้ำว่า PPTV HD ช่อง 36 ถ่ายทอดสดฟุตบอลเยอรมันต่อเนื่องนะครับ เริ่มสดเสาร์นี้นะครับ เปิดฤดูกาลจริงๆวันศุกร์แต่ว่าวันศุกร์บาเยิร์นเตะดึกนะครับ ก็จะมีทางฝั่งของดอร์ทมุนด์เจอกับเลเวอร์คูเซ่นทันทีนะฮะ เดี๋ยวใครบรรยายต้องรอดู แล้วก็ไทยลีกจะถ่ายเพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่ารอประกาศจากสถานีแล้วกันนะครับ แต่ว่าวันเสาร์นี้มีถ่ายบุรีรัมย์เจอกับ BG ก็ บอลมาแล้วเปิดฤดูกาลแล้วนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้ Big News มีเรื่องราวมากมายไปหมดครับเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลนิวคาสเซิลรวมถึงบาร์เซโลนานะครับเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยตอนนี้ข่าวดีมามากมายครับล่าสุดชูคุนเด้เปิดตัวเรียบร้อยแล้วเดาะบอลไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับก็บาร์ซ่าได้นักเตะไปอื้อซ่าเลย แล้วก็ลงทะเบียนนักเตะเรื่องค่าเหนื่อยเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าล่าสุด ขายหุ้นสโมสรอีกนะครับให้กับบริษัทคริปโตนะครับบาร์ซ่าสตูดิโอ 24.5% ได้เงินมาอีก100ล้านยูโร หมายความว่าก่อนหน้านี้ที่หั่นหุ้นสโมสรขายแล้วก็ขายลิขสิทธิ์ทีวี 25 ปีเนี่ยได้เงินมา 700 กว่าล้านยูโรเกือบพันล้านยูโรโอ้สบายแบบนี้ก็ไม่ต้องขายแล้วเฟรงกี้เดยองเก็บไว้ใช้งานนะฮะยินดีกับแฟนบอลบาร์ซ่าด้วยนะครับทีนี้มาที่อังกฤษรอยคีนวิจารณ์อาร์เซนอลครับผมไปนั่งดู ปืนใหญ่ rerun เล่นเกมเจอกับ เชลซีถล่มเซบีย่าเนี่ยโหแบบลงตัวมากเลยนะ โอเดกะเล่นดีมากและเชซุสเนี่ยตอนนี้แฟนบอลอาร์เซนอลเปรียบกับเอียนไรท์คืออยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอด แต่ว่ารอยคีนครับมาเบรกแฟนบอลเดอะกันเนอร์สบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจไปเพราะว่าเกมรับของคุณโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์เนี่ยมัน soft มากมันดูยวบอะเบนไวท์เหรอกาเบรียลมาเกาเยสเหรอ สองคนนี้ไม่ดีพอในการทำให้อาร์เซนอลติดแชมเปี้ยนส์ลีกนี่คือคำวิจารณ์ของรอยคีนนะครับนิวคาสเซิลสาริกาดงออกมาบอกว่าจะไม่ยอมแพ้นะครับแม้ว่าซัมเมอร์นี้ยังไม่เซ็นใครเลย นะครับ ย้อนกลับไปตอนที่เศรษฐีซาอุเข้ามาโอ้โหเซ็นเพียบเลยใช่ไหมครับได้ทริปเปียมาได้โอ้โหบรูโน่มา กีมาไลท์อะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยสาริกาดงขยับจะเอาเจมส์เมดิสันตอนแรกเลสเตอร์ ปฏิเสธ 40 ล้านปอนด์ไปแล้วนิวคาสเซิลบอกเดี๋ยวจะกลับมาปรับปรุงจะซื้อนักเตะคนนี้ให้ได้นะครับเดี๋ยวรอดูว่าสาริกาดงจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับนอกเหนือจากนั้นเอเวอร์ตันครับ แลมพาร์ดเนี่ยอนาคตดูยังหมิ่นเหม่อยู่นะครับแม้ว่าจะทำให้ทอฟฟี่สีน้ำเงินรอดตกชั้นสำเร็จแต่ว่าอุ่นเครื่องในผลงานไม่ดีเลยนะครับแม้ว่าโอเคยังมีเกมชนะแต่มันเป็นชนะทีมรองบอลล่าสุดเนี่ยไปเล็งกองหน้าอดีตกองหน้าของเชลซีครับมิชี่บาชัวยี่เพื่อมาแทนการขาดหายไปของริชาร์ลิซอนดูแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นะอันนี้ในมุมมองผมแล้วก็เชคฟาเบกาสในวัย 35 ปีเขายังคงเป็นนักฟุตบอลอยู่นะฮะล่าสุดเปิดตัวกับโคโม สโมสรในอิตาลีเซเรียบีนะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนวันอังคารนะครับ เรื่องใหญ่คงอยู่ที่บาร์เซโลนาแหละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยเจาะลึกกันเรื่องของเชลซีครับ เพราะว่าเชลซีเนี่ยจะ hijack นักเตะคนหนึ่งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่า แฟนลิเวอร์พูลผมว่าฟังคลิปนี้ดีๆนะ ผมกำลังมองว่าแมนซิตี้เนี่ยกำลัง ขาดความแข็งแกร่งไปเยอะมากเขาเสียนักเตะไปเยอะ แม้ว่าจะได้เออร์ลิงฮาแลนด์แม้ว่าจะได้คาลวินฟิลลิปแต่ผมบอกเลยฤดูกาลนี้เขาจะไม่แข็งแกร่งแบบเก่า แล้วถ้าหากโดนเชลซีแย่งนักเตะคนนี้ไปอีกนะ ผมบอกเลยเป๊ปเหนื่อยแน่นอนเลยฤดูกาลนี้ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร และมีเรื่องของอเล็กเตเลสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ติดตามได้ทั้งหมดในคลิป เย็นวันอังคารครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้นำเสนอมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปนะครับ มีคำถามส่งเข้ามาถามผมเยอะมาก ทั้งในไลน์แล้วก็ในคอมเมนต์คลิปเมื่อวานนี้ ให้แยกแบบนี้ก่อนว่าที่นำเสนอคือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ไม่ใช่จักรยานไฟฟ้านะ ไม่ใช่ bicycle นะครับ และอีกคำถามหนึ่งก็คือจดทะเบียนได้ไหมจดทะเบียนได้เหมือนมอเตอร์ไซค์เติมน้ำมันทั่วไปเลยโอ้ตอนนี้รถไฟฟ้าวิ่งกันเพียบไปหมดแล้วนะครับเขาจ่ายตลาดกันด้วยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันหมดแล้วนะฮะแล้วก็รับประกัน 5 ปีด้วยนะครับแนะนำคุณผู้ชมเลยครับว่าของดีแบบนี้ไม่อยากให้พลาดเพราะประหยัดเงินประหยัดสตางค์ได้เยอะนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยคันละ 13,500 นะครับแล้วมัน กับการเติมน้ำมันอ่ะผมเนี่ยนะเติมน้ำมันไปกลับ ทั้งภรรยาและผมเองเดือนหนึ่งประมาณ 17,000 อ่ะแต่ว่าอันนี้เปรียบเทียบกับผมไม่ได้เพราะผมทำงาน 7 วันนะครับแต่ผมแค่บอกว่าน้ำมันอ่ะมันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้เพราะวานมันก็ขึ้นอีก80 สตางค์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันประหยัดมากนะครับมันสามารถที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นเพราะว่าขี่ไปส่งลูกขับไปจ่ายตลาดนะครับขับไปขี่ไปทำงาน10 กิโลบาทเดียว รับรองว่าคุณจะมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นแน่ๆแล้วก็ชาร์จไฟได้ครั้งหนึ่งเนี่ยคือมันใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมงก็คุณก็ชาร์จแล้วคุณก็ไปนอน 6-8 ชั่วโมงใช่ไหมและชาร์จ1ทีนะครับวิ่งได้40 โลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากคุณไปจ่ายตลาดซื้อไปวัดแค่ใกล้ๆเนี่ยโอ้โหคุณวิ่งได้เป็นสัปดาห์เลยนะครับแนะนำคุณผู้ชมเลยครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไม่ใช่จักรยานนะครับไลน์ไปถามได้เลยมีคำถามโอ้มันเป็นของใหม่ใช่ไหมอยากจะลองเอ้ยมันโหมันไม่ต้องไปเติมน้ำมันน่ะน้ำมันน่ะตอนนี้มันแพงมากเลยถูกไหมฮะไลน์ไปได้เลยที่ไลน์นี้ครับ EV Thailand มีคำถามถามเขาได้เลย นะครับหรือว่าสแกน QR code เนี่ยมีขึ้นไว้ให้แล้วก็ไปถามว่าเอ๊ะมันต้องจ่ายตังค์ยังไงแต่ผมย้ำว่าจดทะเบียนได้แน่นอนนะฮะไม่ถูกกฎหมายก็จะเอามาขายทำไมนะครับหรือว่ามีคำถามเป็นคนเฒ่าคนแก่เอ้ยฉันอยากจะขับไปส่งขี่ไปส่งหลานไปโรงเรียนโทรเบอร์นี้ครับ 3406868 โทรหาคุณชมพู่ได้เลย ขอบคุณมากครับอ่ะไป ว่ากันที่เรื่องของของสะสมนะฮะโอ้โห เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกับเดวิดเบคแฮมได้ขายดีจริงๆวันนี้ผมเลยเอาเสื้อของเบคแฮมมาให้คุณผู้ชมได้อุดหนุนกันครับผมได้มาจาก Adidas flagship นั่นแหละครับเสื้อของเบคแฮมเนี่ยข้างหลังปักเบอร์ 23 แน่นอนเดวิดเบคแฮมคือ brand ambassador คือทูตเลยของ Adidas นะครับผมได้ตัวนี้มาในราคาที่ถูกมากคือถ้าหากเวลาคุณเอาชื่อของนักบอลไปปักหน้าอกหรือว่าปักหลังเนี่ยถือว่าคุณใช้ลิขสิทธิ์ชื่อไม่ว่าจะเป็นเมสซี่ ริคาโดกาก้าเบคแฮม อันนี้คือทูต Adidas ทั้งหมดเสื้อมันจะแพงประมาณแบบ 2,000 up แต่ตัวนี้ผมได้มาในราคา 1,200 บาทเพราะฉะนั้นหากคุณผู้ชมอยากได้ไลน์หาผมได้เลยอันนี้ไลน์ผมนะครับ ป๊อป วีระพลตรงนี้ส่วนแฟนลิเวอร์พูลครับ Adidas ตอนนี้ถ้าดังที่สุดก็ต้องเป็นโมซาร่านะครับผมได้โมซาร่ามาในราคาเดียวกับเบคแฮม 1,200 บาทแต่โมซาร่าตัวนี้ XL ครับค่อนข้างใหญ่นะครับเบคแฮมเนี่ยเป็น S ยุโรป เพราะฉะนั้น M เนี่ยใส่ได้สบายๆผมเนี่ยใส่สบายไม่แน่นครับเพราะว่าเป็น S ยุโรปแต่ XL เอางี้ครับแฟนลิเวอร์พูลหรือว่าแฟนใครที่ชอบซาร่า Adidas นะครับตัวใหญ่เป็นพวกไซส์ใหญ่หน่อยเป็นคนตัวยุโรปนะครับมาเอาซาร่าไปไซส์ XL ได้เลย 1,200 บาทเท่ากันไลน์หาผมได้เลยป๊อป วีระพลนะครับส่วนผ้าพันคอโอ้โหหมดเร็วมากๆเลยนะครับแต่ผมได้มา30 ผืนก็ยังคงมีเหลืออยู่นะครับใครอยากได้ผ้าพันคอเซอร์เล็กซ์อ่ะผมคราวที่แล้วไม่ได้ถ่าย insert มาดูเต็มๆได้จากตรงนี้เลยผมชูให้ได้ดูกันแล้วนะครับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน นะครับตอนนี้เขามาเป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารของปีศาจแดงแล้ว900 บาท ส่วนผ้าพันคอของเดวิดเบคแฮมราคาเดียวกันตำนานเบอร์ 7 นี่คือชุดแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ 3 แชมป์เมื่อปี 1999 คนนี้แอสซิสต์ให้แมนยูมากที่สุด 900 บาทเช่นเดียวกันนะครับสินค้ามี 4 อย่างวันนี้ใครอยากได้ไลน์หาผม ป๊อป วีระพลหรือว่าสแกน QR Code ได้เลยขอบคุณมากครับ วันนี้เราไปเริ่มกันที่เรื่องของเชลซีละกันนะครับหลังจากที่แน่นอนว่าเขาเสียดีลให้กับบาร์เซโลนาเรื่องของชูสกุนเด้นะครับแต่ว่า 2-3 วันนี้ก็มีการเปิดเผยนะครับจากสื่อชื่อดัง แล้วก็เป็นเซียนของทางฝั่งสแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะไปอยู่ที่ SW1 คือชื่อถนนนะครับเขาเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเชลซีตอนแรกเปิดเหมือนไม่ลังเลนะฮะในการเซ็นสัญญากับชูสกุนเด้นะครับคือถ้าเราย้อนกลับไปจริงๆแล้วเอาตอนยุคทูเคิลเลยนะไม่ต้องย้อนไปไกลแบบ2 ปีที่แล้วนะครับคือยุคนี้ ฤดูกาลใหม่เนี้ยซัมเมอร์เนี้ยจริงๆเชลซีเนี่ยคือนำชาวบ้านชาวช่องเขาค่อนข้างเยอะเซบีย่าไม่มีทางเลือกแล้วในการที่ต้องปล่อยนักเตะในฤดูกาลนี้คือเขาก็บ่มเพาะ ราคามาพอสมควรแล้วยังไงเชลซีดูทรงได้แน่ๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอบอร์ดบริหารไปคุยแล้วเหมือนมีการชะงักและลังเลเกิดขึ้น มันเลยทำให้เสียท่าบาร์เซโลนาซึ่งตอนนั้นมีเงินแล้วนะครับอย่างที่บอกก็คือถ้าเซ็นก่อนหน้านี้ยังไงไม่มีคู่แข่งอยู่แล้วเชลซีได้คุนเด้แน่นอนนะครับแต่พอ ยึกยักเสร็จบาซ่าเลยนะฮะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท็อปโบลี่เองก็โดนวิจารณ์พอสมควร นะครับอ่ะโอเคทีนี้พอไม่ได้คุนเด้ นะครับสิงห์บลูก็ไม่เสียอัสปิลิกวยต้านะเอาจริงๆแต่ว่ามันก็มีการวิเคราะห์ถ้าหาก นักเตะที่ได้เข้ามาใหม่อย่างคูลิบารี ยืนกับเตียโกซินวาแล้วทางขวาเซนเตอร์3ตัวทูเขาเล่น3ตัวถ้าเซนเตอร์ฝั่งขวาเป็นอัสปิลิกวยต้าอีกมันจะกลายว่า3คนเนี่ย ความเร็วน้อยด้วยกันทั้ง3คนเลยนะครับคือไม่มีใครวิ่งประคองใครอ่ะถ้าให้นึกภาพออกก็คือคล้ายกับทีมชาติอังกฤษยุคแกเรธ เซาธ์เกตทำไมเวลาแม็กควายจับคู่กับจอห์นสโตนเขามักจะเอาคายวอลเกอร์มาช่วยวิ่งเพราะพวกนี้แบ็คพวกนี้มันวิ่งเร็วนะครับพอเซนเตอร์2คนเนี่ยหลุดตำแหน่ง ไอเช็คล้ำหน้าพลาดเนี่ยมันจะมีตัววิ่งเร็วๆไปนะครับทีเนี้ย ทางฝั่งของเชลซีก็เลยไปมองสเปคที่มันคล้ายคุนเด้ตัวไม่ใหญ่มาก ทักทางบอลดีวิ่งเร็ว เวสลีย์โฟโฟนาครับนักฟุตบอลคนนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าหากดูบอลพรีเมียร์ลีกจริงๆแล้วคนที่เก่งมากนะครับคือกองหลังของเลสเตอร์แต่ต้องยอมรับว่าเขามีจุดที่ต้องระวังคือเขาขาหักมาก่อนนะครับถ้าเราย้อนกลับไป2ซีซั่นเนี่ยโหตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็น wonderkid เลยผมจำได้ว่าพอลสโกเคยบอกว่าให้แมนยูไปซื้อมาเลยมาจับคู่แม็กไกวเลยเพราะว่าเก่งมากก่อนแมนยูได้วารานแต่พอเขาขาหักไปเนี่ย มันศูนย์หมดไงมันก็ต้องไปวัดกันแล้วฤดูกาลที่แล้วมันก็ไม่ค่อยดีไม่ peak อ่ะคือเขายังไม่สามารถกลับไปเป็นโฟโฟน่าคนเดิมได้ซึ่งโอเคเชลซีก็บอกไม่ซีเรียสอะไรถ้าสนใจก็อยากซื้อมา 40-50 ล้านปอนด์ก็ว่ามาสิโอ้โหแต่ว่าเลสเตอร์ด้วยสไตล์การทำทีมของเขาเวลาเขาขายใครที่เขาขายแพงนะครับล่าสุดเนี่ยคือ อย่าพูดว่าล่าสุด วีคก่อนบอกว่าต้องแพงแบบ เป็นสถิติโลกเลยของกองหลังความหมายคือต้องแพงกว่าแม็กควายนะเนี่ยต้องประมาณ 80-85 ล้านปอนด์ซึ่งโอ้โหมันก็เกินไป นะครับทีเนี้ยมันก็มีการวิเคราะห์เกิดขึ้นว่าทำไมเลสเตอร์ถึงเล่นแง่ เหตุผลเพราะว่าเขากำลังจะเสียนักฟุตบอลถึง 2 ถึง 3 คน2บวก1นะครับคนแรกก็คือแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับมีการเช็คกับแหล่งข่าวชัดเจนว่าชไมเคิลเนี่ยครับอยากหาความท้าทายใหม่บางคนก็บอกว่าเขาค่อนข้างนอยกับฤดูกาลที่แล้วที่เลสเตอร์เสียประตูจากลูกเตะมุมเพราะเขาเยอะมาก นะครับตัววิจารณ์เยอะนะครับทีมที่เขาจะไปอยู่ต่อก็คือนีสในลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะแต่ว่าชไมเคิลเนี่ยผมว่าเขา เรียกว่า อรหันต์กับเลสเตอร์แล้วอ่ะเขาอยู่มานานมากแล้วเขาโห มันมีน้อยคนมากนะคุณที่แบบ พ่อและลูกได้แชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยกันทั้งคู่อ่ะนี่คือปีเตอร์ชไมเคิลกับแคสเปอร์ชไมเคิลเลยนะแล้วได้ FA อีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะไป ลีกเอิงก็ให้เขาไปเถอะ นะครับแต่ว่าเลสเตอร์ก็ต้องหาโกให้เร็วที่สุดเห็นบอกว่า ทางฝั่งอาร์เซนอลก็เล่นแง่กับเอาไหมเอาแบร์เลโน่ไหม แล้วเอายูริเตเลมันส์มานะฮะอาร์เซนอลพยายามจะจีบอยู่นะครับอีกคนนึงก็คือเจมส์เมดิสันที่เล่าไปในบิ๊กนิวส์ว่าเขามีโอกาสย้ายทีมไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพราะว่าค่าเหนื่อยเยอะมากนะครับทีนี้ถ้าหากเลสเตอร์จะเสียถึง3คนเนี่ยล่าสุดทางฝั่งของ แบรนแดน โรเจอร์สไม่ค่อยพอใจนะครับโอ้โหซัมเมอร์นี้ไม่ได้ใครเลยเป็นทีมเดียวใน5ลีกหลังยุโรปเลยนะครับแล้วก็ จะมาเสีย โฟฟาน่าอีกเหรอนะฮะถ้า10ล้านปอนด์ไม่มีทางขายแน่นอนตอนนี้คือไปไกลถึง80ซึ่งเชลซีบอก80ก็80ตอนนี้หน้ามืดแล้วต้องการจะซื้อให้ได้นะครับตรงนี้ต้องมารอดูเลยว่าเชลซีจะบ้าเลือดขนาดไหนแต่มีคนเบรกครับคนเบรกล่าสุดก็คือฟรองก์เลเบิร์ฟนะครับคนที่จับคู่ยืนกับมาร์เซลเดซายี่แล้วเก่งมากในยุคของจานฟรังโกโซล่าที่แบบเชลซีดังๆขึ้นมาเลยจำได้ไหมรุดกุลิตโซล่ามาฟรองก์เลเบิร์ฟมามาร์เซลเดซายี่มีไอ โปเยใช่ไหมคริสตันโอ้โหช่วงนั้นยุค90 ปลายๆเก่งสุดๆเลยนะครับฟรองก์เลเบิร์ฟแกออกมาเบรก ทีมเก่าของเขาครับว่าไม่ควรซื้อโฟโฟน่ามันเป็นการ เดิมพันที่สูงเกินไปเขาบอกว่าโอเคโฟโฟน่าก็ดูเป็น wonderkid ที่เก่งดีนะแต่ว่าเขาก็เล่นแค่แซงเอเตียนกับเลสเตอร์ป่ะเขายังไม่ได้เล่นระดับ international ทีมชาติก็ยังไม่ติดแล้วคุณจะเอาเงินระดับ80ล้านปอนด์นี่นะไปซื้อนักเตะแบบนี้ผมว่าคาดหวังได้ไม่เยอะนะครับฟองเลเบิร์ฟแกก็เบรกทางฝั่งของสิงห์บลูทีมเก่านะครับทีเนี้ยนอกเหนือจากโฟฟาน่านะครับเชลซีก็มีข่าวกับคูคูเรยาซึ่งวันนี้ถือว่ามาแรงที่สุดเลยคูคูเรยานี่คุ้นๆไหมฮะนี่คือนักเตะเก่าของบาร์เซโลนาในแคมป์ รามาเซียแต่ว่า ไปอยู่กับเคตาเฟ่แล้วเคตาเฟ่ขายมาให้ไบรตัน15ล้านปอนด์ซึ่งขายมาถูกนะครับแต่ว่าเป็นเด็ก ลามาเซียเก่าไอ้นี่พวกนี้มีของเยอะมากถ้าไม่เจ็บมันซะก่อนนะครับก็มาเล่นกับไบรตันแล้วเล่นดีมากซ้ายขวาเป็นแลมตี้ใช่ไหมครับทีเนี้ยเขาก็มีข่าวกับแมนซิตี้มาโดยตลอดหลังจากที่แมนซิตี้เองเมนดี้มีคดีความเรื่องคม นั่นแหละใช่ไหมครับแล้วทางซินเจนโก้เนี่ยเพิ่งโดนแย่งตัวไปเป๊ปก็เลยอยู่ไม่ได้ก็ต้องพยายามไปเอาคูคูเรย่ามาไบรตันตั้งราคา50ล้านปอนด์ก็มีเป็นปัญหาแต่เชลซีเมื่อวานนี้กระโดดเข้ามาใส่นะครับว่าเขาจะเอาด้วยจริงๆดีลของคูคูเรย่าผมค่อนข้างแปลกใจนะว่าเชลซีมีทั้งมาร์กอส อลอนโซและเบนชีเวลแม้ว่าจะมีข่าวมาโดยตลอดว่าจะขายมาร์กอส อลอนโซก็ตามแล้วจะไปเอาคูคูเรย่ามาอีกทำไมก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่าจะยืนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายก็ไม่ได้นะเพราะว่าคูลิบารี่ก็ถนัดซ้ายก็ต้องเป็นยืนเป็นวิงแบ็กเท่านั้นซึ่งก็มี2คนแล้วก็ยังงงๆอยู่นะครับแต่โฟโฟน่าเนี่ยมันสเปคเดียวคุนเด้เขาสามารถยืนเป็นเซนเตอร์ตรงชาโลบาได้นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับคูลิบารี่วันนี้เป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมาก็คือเขาโทรหาจอห์นเทอร์รี่ครับ ว่าเป็นไปได้ไหมถ้าหากผมจะขอใส่เบอร์ 26 เพราะมันมีความหมายกับผมมากและผมรู้ว่าเบอร์เนี้ยตั้งแต่ retire เนี่ยมันไม่มีคนใส่เลยเทอร์รี่เป็นยังไงมองยังไงบ้างนะครับซึ่ง JT ก็บอกว่าโอ้โหยินดีมากๆเลยในการที่ถ้าหากทำให้คุณเชื่อมั่นทำให้คุณมั่นใจขอให้คุณใส่เบอร์ 26 แล้วไปสร้างผลงานที่ดีกับเชลซีนะครับแต่ตรงเนี้ยผมยังแอบคิดว่าคูลิบารี่มันจะแบก ความกดดันให้ตัวเองเพิ่มทำไมวะ เหตุผลว่า1คือเขาเป็นกองหลังที่ไม่เร็วอยู่แล้ว แล้วการเปลี่ยนลีกในวัย 31 ปีเนี่ยเขาแบก2ข้อแล้วนะฮะก็คือ1อายุเยอะ2คือไม่เร็วมาเล่นกับฟุตบอลอังกฤษเนี่ยไม่เร็วเนี่ยมันโดนนะและเขาเองโดนโมซาร่าหลอกมาในแชมเปี้ยนส์ลีกแบบเสียคนมาแล้วก่อนหน้านี้ถูกไหมฮะ ยังไปเพิ่มข้อ 3 ให้ pressure เข้าไปอีกก็คือขอเบอร์ตำนาน เป็นผมเนี่ยผมไม่ใส่แน่นอนอ่ะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ย คืออายุเยอะแล้วอ่ะมันยังไม่แบบไม่สดใหม่ อันนี้มันมุมมองผมนะฮะก็เทอร์รี่บอกยินดีก็ใส่เบอร์ 26 แน่นอนแล้วนะฮะสำหรับทางฝั่งของ คูลิบาลีนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ที่เกริ่นมาว่า ผมกำลังมองว่าแมนซิตี้เองเนี่ย ยวบความแข็งแรงความแข็งแกร่งไปค่อนข้างเยอะแม้ว่าเขาจะได้ปิดดีลเออร์ลิงฮาแลนด์สำเร็จปิดดีลคาวินฟิลิปสำเร็จ แต่อย่าลืมนะครับ ตอนนั้นอ่ะมันเป็นต้นซัมเมอร์เขายังไม่ได้เสียนักบอลคนไหน ทีเนี้ยมันก็ค่อยๆมาเสียก็คือเสียกาเบรียลเชซุสเสียราฮีมสเตอร์ลิงและก็มาเสียซินเชนโกก่อนหน้านี้ เสียแฟร์นันดินโญ่ไปแฟร์นันดินโญ่แม้ว่าอายุเยอะและได้คาวินฟิลิปมาก็คงไม่มีอะไรมั้งแต่อย่าลืมความเป็นผู้นำของเขาเนี่ยมันเปล่งปลั่งตั้งแต่ยุคของเปกรินี่แล้ว นะทีนี้อีก 3 คนทั้งเชซุสที่เป็นตัว pressing แดนบนราฮีมสเตอร์ลิงเป็นตัวเปลี่ยนเกม และซินเชนโกที่เป็นตัว standby เวลากาเซโลไม่อยู่ หรือเอากาเซโลไปเล่นทางขวาเนี่ยหายไปทั้งหมด 4 ตัวนะฮะสำหรับแมนซิตี้นะฮะและถ้าหากไม่ได้แบ็กซ้ายใช้เป็นคูคูเรย่าเนี่ยเห็นบอกเป๊ปเองแกก็กังวลว่านัดที่แพ้ลิเวอร์พูลในคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ยทางซ้ายกาเซโลคนเดียวไม่น่าพอนะฮะแมนซิตี้ผมกำลังบอกว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าอาจจะเจอฤดูกาลที่ค่อนข้างยากเลยครับในการลุ้นแชมป์ บวกกับลิเวอร์พูลรักษาซาร่าไว้ได้ด้วย แม้ว่าจะเสียมาเน่แต่เขาก็มีหลุยส์ดิอาสมี เดียโกโชตาและก็ไปได้ดาวินนูเยสมาอีกผมว่าแมนซิตี้ปีนี้เหนื่อยแน่ๆนะฮะในมุมมองของผมนะครับอ่ะไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนยูไนเต็ดนะครับ ต้องการขายนักฟุตบอล 6 คน นะครับฟิลโจนส์นะครับผู้ที่ยังขายไม่ได้เอริกบายี่แต่ว่าคนที่ดูมีน้ำมีนวลมากที่สุดเนี่ยที่อยากออกจากสโมสรด้วยไม่ได้อยากออกผมพูดผิด ไม่มั่นใจกับผลตำแหน่งของตัวเองดีกว่า นั่นก็คืออเล็กเตเลสนะครับผมพูดผิดนะไม่ได้อยากออกนะฮะแต่ว่ายังไม่มั่นใจกับตำแหน่งว่าฉันจะ ได้เล่นตรงไหนวะเนี่ยเพราะตอนแรกเนี่ยโอเล่ซื้อเข้ามาเป็นตัว support ลุคชอ แล้วก็ลงสนามก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอด้วยลุคชอเล่นดีจนไปติดทีมชาติไปรอบชิงยูโรปีนั้นจำได้ไหมอ่ะทีนี้มาฤดูกาลใหม่ แบรนดอนวิลเลียมเพิ่งกลับมาดาวรุ่งนะครับแล้วเทนฮากดันไปซื้อมาลาเซียเพราะชอบตั้งแต่อยู่เฟเยนูร์ดแล้วก็เพิ่มคู่แข่งมาอีก หลายๆนัดในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยก็จะเห็นว่าเตเลสโดนหุบเข้าไปเล่นเป็นเซนเตอร์ ซึ่งก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับห่วยแตกด้วยซ้ำนะครับไม่เพียงเท่านั้นการได้ลิซานโดมาริเนสของแมนยูไนเต็ดมามันเพิ่มมิติ คือลิซานโดสามารถเป็นแบ็กซ้ายก็ได้เพราะถนัดซ้ายวิ่งเร็ว เป็นเซนเตอร์ก็ได้แม้ว่าจะโดนบ่นเรื่องตัวเล็ก แต่การจ่ายบอลของเขาการดักทางบอลของเขาเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้ความหมายคือเตเลสเนี่ยและเป็นคนถนัดเท้าซ้ายเตเลสโดนดักไปหมดเลยฮะ พอจะไปแบ็กซ้ายติดมาเลเซียติดลุคชอจะกลับมาเป็นเซนเตอร์ติดลิซานโดแมนยูมีทั้งวารานไอ้แม็กควาย แล้วก็ ลินเดเลิฟอีกจะไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรับโดนไอเฟสและลิซานโดมาร์ติเนสมันยังเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้อีก เพราะฉะนั้นดูทรงแล้วเตเลสไม่น่าจะอยู่ได้นะครับล่าสุดเนี่ยเซบีย่าสนใจจะซื้อไปนะครับแมนยูซื้อมา 15.4 ล้านปอนด์ก็มีโอกาสที่จะปล่อยไปให้กับเซบีย่านะครับก็ น่าเห็นใจนะฮะมันซื้อมาแล้วเขาโดนเป็นคู่แข่งหมดทุกอย่างเลยนะครับอ่ะก่อนจะไปอัปเดตคริสเตียโนโรนัลโดเล็กน้อย นะครับตอนนี้เนี่ยคือแยกวันนี้พูดใน Sport Corner ว่าการที่โรนัลโดกลับมาใส่เสื้อแมนยูไนเต็ดไม่ได้หมายความว่าเขาเล่นกับแมนยูต่อนะฮะคือเขาก็กลับมาทำตามวิถีมืออาชีพเอาจริงๆเหมือนต้องพึ่งแมนยูด้วยซ้ำในการที่ถ้าหากไม่ได้เล่นเลยเนี่ยความฟิตก็จะไม่ถึงสุดท้ายอาจจะย้ายไปแอตเลติโกมาดริดอาจจะย้ายไปสปอร์ติ้งลิสบอนอาจจะย้ายไปดอร์ทมุนด์หรืออะไรก็ไม่รู้ความฟิตไม่ถึงนะครับเพราะคุณต่อให้คุณจะฟิตที่สุดในโลกแต่บอลแม้ว่าจะวิ่งคนเดียวกับการเล่นเป็นทีม training session กับแมตช์จริงก็ไม่เหมือนกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นโรนัลโดกลับมา เล่นให้แมนยูไนเต็ดตาม โปรแกรมแต่ข้างหลังเขายังคงให้คอเก้เมนเดสเดินเกมอย่างเมามันนะครับเมนเดสผมเคยบอกไปแล้วว่านี่คืองานที่ยากที่สุดของเขาเพราะเขาต้องขายรถหรูวันนี้ระดับมาเซราติอะ ด้วย landing ให้มันสวยๆให้มันจบได้แบบย้ายไปทีที่มันสมน้ำสมเนื้อขั้นเหนื่อยไม่ลดลงไปกว่า 300,000 แล้วได้ไหมยากมากในวัย37 ปี นะครับขายโรลส์รอยคันนี้ผมบอกเลยว่ายากมากๆนะครับตอนนี้นักข่าวก็ไปถามคอเกมเมนเดสเมนเดสบอกแมนยู กำหนดราคามาเลยดีกว่าจะขายโรนัลโดเท่าไหร่จะได้ทำงานสะดวกนะฮะโอ้เล่นกันแบบนี้แล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าแกโพสต์ว่า good to be back แล้วเขาจะเล่นต่อนะฮะคือถ้าย้ายทีมได้เขาย้ายแน่นอนนะครับอ่ะประมาณนี้ครบถ้วนเชลซีแมนซิตี้แล้วก็แมนยูไนเต็ดนะครับ ก่อนจะลากันไปนะครับผู้บริหารของ บริษัท EV Thailand นะฮะเขายังคงย้ำว่า มาซื้อไปเถอะครับสำหรับการที่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันคุ้มมากๆและย้ำว่ามันคือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไม่ใช่จักรยานไฟฟ้านะครับแล้วก็ใช้เงินเพียงแค่ 13,500 บาทราคาเริ่มต้นเท่านั้นประกัน 5 ปีและจดทะเบียนได้แน่นอนไม่น่าจดทะเบียนไม่ได้ก็เป็นรถเถื่อนสินะเราจะเอามาพูดทำไมนะครับแล้วก็ ประหยัดมากขับ ขี่ไปเนี่ย10 โลอ่ะเสียบาทเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณขับ ปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าด50 โลคุณเสีย5 บาท ถูกมากนะครับแล้วไม่ต้องห่วงเลยเวลาชาร์จใช้เวลา 6-8 ชั่วโมงคุณก็ชาร์จก่อนคุณไปนอน นะครับแล้วก็ตื่นมาขี่ไปทำงานขี่ไปส่งลูกขี่ไปตลาดขี่ไปวัดได้เลย ชาร์จ1รอบใช้ได้40 กิโลดีมากๆนะครับอยากให้ลองจริงๆราคาก็ไม่แพงจะไปซีเรียสอะไรกับน้ำมันขึ้นน้ำมันลงใช่ไหมฮะไปซื้อกันครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสอบถามได้ที่ EV Thailand หรือว่าสแกน QR Code ได้เลย หรือโทร 097-340-6868 นะครับอ่ะส่วนผ้าพันคอนะครับ นี่เลย Sir Alex Ferguson The Night the Champion เฟอร์กี้900 บาท รีบมาอุดหนุนก่อนที่มันจะหมดนะฮะถ้าหมดก็ไม่รู้ว่าเราจะยังไงต่ออ่ะแล้วนี่เดวิดเบคแฮม นะครับ900 บาทเช่นเดียวกัน ส่วนเสื้อ นะครับเบคแฮม Adidas featuring กันนะครับ ถ้าเอาเสื้อนักบอลมาใช้ชื่อเขาเนี่ยแพง แต่ผมได้มาราคา 1,200 บาท เช่นเดียวกับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ แต่ซาร่าย้ำนะครับว่าเป็นไซส์ XL นะครับสำหรับท่านชายที่ตัวใหญ่สักนิดหนึ่งลายครับผมตรงนี้ เอาใหม่ ป๊อป วีระพลเดี๋ยวว่าสแกน QR Code ได้เลย ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ และเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้วันพุธนะฮะ ฟุตบอลเลย3วันเปิดฤดูกาลแล้ว และเจอกันจ้า บ๊ายบาย We are United and football for all.